หยุดแล้วนะไอ้ฝน เจ้ามาแต่มันนอกข้าแต่มาหอด ตีนก็มีแต่ขี้ดิน เป็นหยังเจ้าคือบ่ไปล้างตีนก่อน เสื้อผ้าก็สกปรก แต่งตัวก็โทรมๆยังกล้ามานั่งโซฟาข่อยอีก คุณไป ไปนั่งพื้นพู้น มาหาผู้ใดจ๊ะ
อ้าวน้องพาว แม่นน้องพาวน้องสะใภ้เอื้อยอยู่บ่นี่
บอกดีๆเด้อผู้ใดน้องสะใภ้เจ้า เอื้อยผัวข่อย คือสิบ่แต่งตัวโทรมๆแบบนี้ดอก
อ๋อ เอื้อยเป็นลูกพี่ลูกน้องของโจ เอื้อยบ่แม่นเอื้อยโจแท้ๆดอก
ก็ว่าอยู่ เอื้อยแท้ๆของไอ้โจคือสิบ่แต่งตัวแนวนี้ดอก
อ้าว แล้วโจไปไสล่ะน้องพาว
ไอ้โจบ่ ไอ้โจ ไอ้โจ มีคนมาหา
อ้าวไอ้ฝน มาแต่ยามใดล่ะนี่
โอ้ย เอื้อยก็มาได้สักพักละล่ะยืนคุยอยู่กับน้องพาวโดนเติบแล้ว
ไอ้ฝนสิมา เป็นหยังคือบ่โทรบอกโจก่อน โจสิได้ไปรับ
บ่เป็นหยังดอกโจ เอื้อยมาคราวเดียวเดี๋ยวเอื้อยก็กลับแล้วบ่ต้องยากนำเอื้อยดอก นี่ เอื้อยเอาบักแตงสดๆจากสวนมาฝากนำเอื้อยปลูกเองเลยเด้นี่
โอ้ย บ่เป็นหยังดอกไอ้ฝน แค่ไอ้ฝนมาหา โจก็ดีใจล่ะบ่เห็นต้องเอาอิหยังมาฝากเลย เออไอ้ฝน มาเมื่อยๆไปหานั่งพักผ่อนกันไป เดี๋ยวโจกับพาวสิเข้าครัวไปเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้เอื้อยกิน
เอื้อยเจ้ามาหา เจ้าก็เฮ็ดเองติ เจ้าสิมาใส่ข่อยเฮ็ดหยัง ข่อยบ่เฮ็ดเด้อข่อยขี้คร้าน
ถ้าพาวขี้คร้าน ถ้าซั่นไอ้ฝน เฮาถือโอกาสนี้ไปกินข้าวนอกบ้านบ่ ร้านหน้าปากซอยมีแต่แนวแซ่บๆเดี๋ยวมื้อนี้โจเป็นเจ้ามือเอง
ป๊าดไอ้โจ เจ้านี่คือใจใหญ่คักแท้ ข่อยก็ตกงาน เจ้าก็ตกงาน เจ้าสิเงินทางใดไปเลี้ยงเอื้อยเจ้า แค่ซุมื้อนี้เฮาก็ยังบ่มีอันจะกินอยู่
อ่ะๆ เอื้อยบ่ค่อยหิวดอก เอื้อยมาคราวเดียวเดี๋ยวเอื้อยก็กลับ โจบ่ต้องยากนำเอื้อยเด้อ
บ่ได้ดอกเอื้อย ถ้าซั่นเฮาก็กินข้าวอยู่เรือนนี่ล่ะ เดี๋ยวโจสิเข้าครัวไปเฮ็ดกับข้าวให้เอื้อยกินเอง เอื้อยไปนั่งเซาเมื่อยท่าจักคราวเด้อ
หยุดแล้วนะไอ้ฝน เจ้ามาแต่มันนอก ข้าแต่มาหอด ตีนก็มีแต่ขี้ดิน เป็นหยังเจ้าคือบ่ไปล้างตีนก่อน เสื้อผ้าก็สกปรก แต่งตัวก็ซ้ำโซม ยังกล้ามานั่งโซฟาข่อยอีก พู้นไป ไปนั่งพื้นพู้น เอื้อยฝน ข่อยถามเจ้าอีหลีเด้อ ที่เจ้ามาหามื้อนี้ เจ้าคิดสิมายืมเงินไอ้โจแม่นบ่
บ่แม่นจั่งซั้นเดะพาว ที่เอื้อยมาหาโจมื้อนี้ ก็เพราะว่าเอื้อยคิดฮอด เอื้อยก็เลยมาเยี่ยม
บ่แม่นดอก ข่อยบ่เชื่อเจ้าดอก ญาติไอ้โจนะ ก็มีแต่คนจนๆ ถ้ามาหาน่ะ ก็มาหาแต่เรื่องเงินนั่นล่ะ
บ่แม่นจั่งซั้นเดะพาว เอื้อยบ่ได้คิดจั่งซั้นอีหลี
โอ้ย เซาเว้าเถาะไอ้ฝน เจ้าสิเว้าจั่งใดมันก็ฟังบ่ขึ้นดอก เจ้าบ่เห็นบ่ สถานการณ์ในตอนนี้ ข่อยกับไอ้โจตกงานทั้งสองคน
มันบ่แม่นจั่งซั้นอีหลีพาว ถ้าเกิดการมาของเอื้อยในมื้อนี้ มันเฮ็ดให้พาวลำบากใจ ถ้าซั้นเอื้อยกลับก็ได้
เออ ฮู้โตก็ดี กลับไปซะ อยู่ไปก็เฮ็ดให้ไอ้โจลำบากใจ
เอ้า ไอ้ฝนลาวไปไสล่ะ ไอ้ฝน ไอ้ฝน กลับมาก่อน เจ้าบ่อยู่กินข้าวซะบ่ พาว เป็นหยังไอ้ฝนลาวคือกลับแนวนั้น เจ้าไปเว้าอิหยังให้ลาวอยู่บ่
โอ้ย ไอ้ฝนลาวบอกว่าลาวมีธุระ ลาวก็เลยฟ้าวกลับ
บ่แม่นดอก ข่อยบ่เชื่อเจ้าดอก เจ้าไล่ลาวแม่นบ่ ลาวจึงย่างไปแนวนั้น
ไอ้โจ เจ้าสิหัวซาเฮ็ดหยัง กะลาญาติจนๆ คนหนึ่ง เบิ่งแหน่ เอาของมาฝาก ก็มีแต่ผัก มีแต่บักแตงเน่าๆ ของนานี่ก็ฮู้จักเอามาฝาก
โจ ญาติพี่น้องทุกคนฮู้ว่าโจกำลังตกงาน และกะกำลังลำบากในช่วงนี้ พวกเฮาก็เลยรวมเงินกันได้ 50,000 เอื้อยก็เลยฟ้าวออกจากบ้านตั้งแต่เช้า แล้วก็นั่งรถไฟเอาเงินมาให้โจ เงินจำนวนนี้หวังว่าจะเฮ็ดให้โจผ่านวิกฤตนี้ไปได้ สู้ๆเด้อน้อง เอื้อยเอาใจซอย เอ้อ สงกรานต์นี่อย่าลืมพาพาวกลับมาเล่นบ้านเฮาเด้อ ญาติพี่น้องเขาอยากเห็นหลานสะใภ้ โจจำไว้เด้อ บ่ว่าโจสิยากดีมีจนจั่งใด ญาติพี่น้องก็สิบ่มีวันถิ้มโจ เพราะว่าเฮาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไอ้โจ ในจดหมายเขาเขียนอีหยัง
อยากฮู้ เจ้าก็อ่านเบิ่งติล่ะ